สวัสดีครับวันนี้นะครับก็กลับมาพบกันครับวันนี้กับ On the Factory นะครับก็เป็นอีก EP หนึ่งนะครับที่เป็นงานซ่อม Air Dryer ครับ ก็เดี๋ยวมาดูนะครับวันนี้เราจะมี Air Dryer ยี่ห้ออะไรนะครับที่เราจะมาซ่อมนะฮะ นี่ครับเป็นยี่ห้อ elgi นะครับก็ตัวนี้นะครับมาด้วยอาการหน้าจอนะครับมีปัญหานะครับก็ไม่สามารถเซตอะไรได้นะครับและของเดิมนะครับเราก็ต้องทำการสั่งนะครับ DMC 35 นี่นะครับ ตัวนี้เราจะต้องสั่งมาจากนอกนะครับก็รอเวลาค่อนข้างนานนะครับแล้วก็ราคาสูงนะครับ เดี๋ยวผมก็ทำการเปลี่ยนหน้าจอนะครับเป็นหน้าจอของยี่ห้อ Carel นะครับ นี่นะครับก็เดี๋ยวเราก็จะเปลี่ยน เป็นยี่ห้อ Carel นะครับก็จะเป็นทางด้านตัวทางขวานี้นะครับ แล้วก็ตัวด้านซ้ายเนี่ยมันไม่สามารถใช้งานได้นะครับ แต่ก็ข้อดีของตัวนี้นะครับก็จะเป็นใช้เป็นเซ็นเซอร์2เส้นนะครับก็จะมีเซ็นเซอร์ low และ high นะครับ เซ็นเซอร์2ตัวเนี่ยมีความสำคัญก็คือ วัดอุณหภูมิทางด้าน low นะครับและวัดอุณหภูมิทางด้าน high นะครับ ตัวนี้นะครับตัวเหลืองๆนี่ก็เป็นตัววัดอุณหภูมิทางด้าน low นะครับอันนี้ก็วัด ความเย็นนะครับโอเคส่วนทางด้าน high นะครับก็จะเป็นตัวนี้นะครับตัวนี้ก็จะวัดอุณหภูมิทางด้านคอยล์ร้อนนะครับเพื่อที่จะเอาไปสั่งการทำงานของพัดลมนะครับแล้วก็ใช้ตัว จอ DMC ตัวนี้35ตัวนี้นะครับเป็นตัวสั่งให้พัดลมทำงานนะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าเรามาใช้ตัว Carel ตัวนี้นะครับก็ของเขานะครับก็จะไม่มีคำสั่งที่จะไปสั่งตัวพัดลมนะครับก็ในขาที่3เนี่ยไปสั่ง auto drain นะครับขาที่5เนี่ยเอาไปสั่งตัวคอมนะครับ6 7นี่ไฟเข้านะครับ โอเคแล้วก็มี8 9เนี่ยก็จะเป็นสายโพบนะครับ ซึ่งถ้าเราใช้หน้าจอของ Carel รุ่นนี้นะครับเราก็จะต้องใช้ควบคู่กับ PressureSwitch KP5 นะครับเอามาต่อเข้าระบบเพื่อที่ว่าจะเอาแรงดันทางด้าน High นะครับไปสั่งการทำงานของพัดลมนะครับแต่ข้อเสียของตัวนี้นะครับก็คือราคาสูงนะครับแล้วก็ต้องสั่งของนานนะครับ ข้อดีของตัวนี้คือ ถูกกว่าตัวนี้นะครับหาง่ายแล้วก็ติดตั้งแต่ข้อเสียคือติดตั้งได้ยากนิดหนึ่งนะครับก็ต้องมี วิธีการควบคุมของมันอีกนะครับตัว PressureSwitch นะครับเดี๋ยวผมเอา PressureSwitch มาให้ดูนะครับ เราก็จะติดตั้ง PressureSwitch ตัวนี้เข้าไปอีกหนึ่งตัวนะครับเพื่อเป็นตัวควบคุมการทำงานของพัดลมนะครับโดยใช้แรงดันน้ำยาทางด้าน High นะครับเป็นตัวควบคุมนะครับ ด้านในเครื่องนะครับก็จะมีท่อเส้นนี้นะครับเป็นท่อที่วิ่งมานะครับจากตัวคอมเพรสเซอร์นะครับวิ่งเข้าไปที่คอนเดนเซอร์นะครับตัวนี้เดี๋ยวเราจะตัดท่อบริเวณตรงกลางนี้นะครับแล้วก็ใส่ PressureSwitch นะครับแล้วก็ PressureSwitch วางไว้บริเวณ ด้านบนของคอนเดนเซอร์นะครับสายพัดลมนะครับต่อเข้าไปที่ PressureSwitch นะครับเครื่อง elgi ตัวนี้นะครับก็ จะเป็นระบบที่ว่าเปิดสวิตช์ปุ๊บแล้วก็คอมทำงานเลยนะครับอันนี้เราจะตัดระบบนี้ทิ้งไปเลยนะครับเราก็จะมาใช้ให้ตัวหน้าจอหน่วงเวลาคอมตอนสตาร์ทเครื่องนะครับหรือว่าไฟตกไฟดับนะครับก็ให้มันหน่วงเวลาสักประมาณ3นาทีนะครับ อันนี้ก็เป็นการป้องกันเพื่อที่ว่าจะได้ไม่ให้ตัวคอมเพรสเซอร์เสียนะครับในกรณีที่ไฟตกหรือไฟดับนะครับเอาละเรียบร้อยเดี๋ยวเราเริ่มปฏิบัติงานกันเลยนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราก็ใส่3ทางไว้นะครับ แล้วก็มีติดตั้งตัว PressureSwitch นะครับ PressureSwitch นะครับ ก็จะติดไว้บริเวณ ด้านบนของคอนเดนเซอร์นะครับ แล้วก็เดินท่อเป็นท่อเล็กนะครับ เข้าไปหานะครับ เดี๋ยวเราก็ทำการตัดท่อนะครับ ก็จะเป็นท่อ2หุ่นนะครับ2หุ่นนี้นะฮะตัดแล้วก็บาน flare นะครับ แล้วก็ใส่ที่หัว flare ตัวนี้นะครับ เข้าไป ใส่หัว flare เข้าไปเพื่อที่ว่าจะติดตั้งกับตัว PressureSwitch ด้านหลังนี้นะครับ นี้เดี๋ยวเราก็ทำการยึดตัว PressureSwitch ก่อนนะครับ ท่อน้ำยานะครับ เดี๋ยวเราก็จะเดินออกมาด้านข้างนะครับ แล้วก็พุ่งมาหาตัว3ทางนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะได้เหลือไว้ให้ตัวไขควงนะครับ ปรับได้นะครับ เพราะว่าถ้าอยู่ด้านนี้นะครับ มันจะปรับไม่ได้นะครับ นี่นะครับ เราก็ตัดท่อมาประมาณนี้นะครับ เพื่อที่ว่าจะสวมเข้าไปที่ หัว flare ด้านนี้นะฮะ ให้หางมันออกมาเท่านี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะตัดท่อเส้นเล็กนะครับ วิ่งมาหา ตัวท่อเล็กนี้นะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวผมก็จะทำการตัดไปนะครับ ให้มันอยู่ท่านอนแบบนี้นะครับ อันนี้เราก็บาน flare นะครับ เป็น flare แบบนี้นะครับ แล้วก็หางมันออกมาเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเอามาไว้ที่บริเวณนี้ครับ ต่อไปนะครับ เราก็มาทำการ ตัดท่อ cap tube เล็กนะครับ เมื่อตัดท่อ cap tube เล็กนะครับ มันจะ ตัดค่อนข้าง ยากนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันต้องใช้คัตเตอร์ตัวเล็กเลยนะครับ และมันก็บีบแรงมากไม่ได้นะครับ เพราะว่าถ้าบีบแรงนะครับ มันก็จะตันนะครับ ทีนี้เราให้ ทำแบบนี้นะครับ ให้มันเหลือ ขีดนะครับ นี่ครับเห็นไหมฮะ มันเป็นขีดบริเวณนี้นะครับ แล้วก็หักครับ และท่อมันจะเป็นแบบนี้ครับ มันจะมีรูเพื่อนๆสังเกตไหมครับ เห็นรูดำๆไหมครับ ถ้าไม่อย่างนั้นนะครับ ถ้าเราตัดไปเรื่อยๆนะครับ มันอาจจะตันเป็นแบบนี้เลย นี่ แบบนี้เลย แต่อันนี้ผมเอาครีมหนีบนะครับ ก็เอาประมาณนี้นะครับ ทีนี้เราก็จะเดินจากตรงนี้นะครับ เดี๋ยววาดให้ดูนะครับ นี่มาถึงตรงนี้เลย ท่อแล้วก็ยัดเข้าไปครับ อื่นนะครับก็ เอาผ้าชุบน้ำนะครับ บังพวกสายไฟไว้ก่อนนะครับ เปลวไฟนะครับเข้าไป โดนแล้วก็ระวังเรื่องน้ำนะครับความชื้นนะครับเดี๋ยวจะเข้าไปในระบบนะครับนี่ โอเคนี่เรียบร้อยครับ ลุย เรียบร้อยครับ เราก็ทำการเชื่อม จุดต่างๆเรียบร้อยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็มาทำการเทสในโตนะครับก็คืออ่านในโตเข้าไปในระบบนะครับว่ามันรั่วหรือเปล่านะครับ ตอนนี้นะครับเราก็ทำการอัดในโตไว้นะครับอยู่ที่250นะครับเดี๋ยวก็มาดูนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวเราก็ทิ้งไว้นะครับแล้วก็มาทำการแวคคัมเติมยานะครับถ้ามันไม่รั่วลงไปนะครับ ครับติดตั้งหน้าจอแล้วก็ไวริ่งสายด้านหลังนะครับ ตอนนี้นะครับก็เป็นเวลา1คืนเลยนะครับผมทิ้ง การอัดในโตไว้นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่250เหมือนเดิมนะครับไม่มีขึ้นไม่มีลงนะครับไม่ได้รั่วนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราก็มาทำการไวริ่งสายนะครับในระหว่างนี้ผมก็จะแวคคัม อากาศออกจากระบบครับวันนี้ก็มี นี่ครับอีกตัวหนึ่งครับ DAT เจ้าเก่าครับ ในส่วนนี้นะครับก็มีการแวคคัมทั้ง2ตัวไปพร้อมกันเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็มาติดตั้งตัวหน้าจอนะครับให้กับตัวเครื่อง Air Dryer ตัวนี้นะครับ ด้านหลังนะครับก็เราต้องใส่กิ๊บล็อกนะครับทั้ง2ฝั่งเลย พอใส่กิ๊บล็อกเสร็จนะครับเราก็ wiring สายไฟนะครับพอดี wiring สายไฟผมไม่ได้ถ่ายไว้ให้ดูนะครับอันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับกับการ wiring สายไฟนะครับ ตอนนี้ก็ เป็นการปรับตั้งตัว PressureSwitch นะครับให้ทำงาน ตามอย่างที่เรา จะเซตนะครับนี่ก็ให้พัดลมทำงานอยู่ที่ประมาณ 150-160 นะครับ อันนี้เสร็จแล้วนะครับก็ทำการเปิดเครื่องนะครับ เสร็จแล้วนะครับ หลังจากนี้ก็รอนะครับหน้าจอ หน่วงเวลานะครับ 3 นาทีเพื่อให้ หน้าจอเนี่ยสั่งให้คอมสตาร์ทนะครับ หลังจากหน้าจอหน่วงเวลาไป 3 นาทีนะครับ ตอนนี้หน้าจอก็สั่งให้คอมทำงานนะครับ แรงดันน้ำยาทางด้าน low นะครับ ก็ตกลงมานะครับ แล้วก็ชาร์จน้ำยาเพิ่มเข้าไปนะครับ เพื่อให้ระดับน้ำยาอยู่ในเกณฑ์ที่ปกตินะครับ ตอนนี้นะครับก็อุณหภูมิอยู่ที่ 29 องศานะครับ เดี๋ยวจะค่อยๆลงเรื่อยๆนะครับ เพราะว่า Air Dryer ลักษณะแบบนี้นะครับ ที่คอยเย็นเป็นแบบนี้นะครับ อุณหภูมิในช่วงแรกจะไม่ค่อยลงนะครับ เพราะว่าสายเซ็นเซอร์ที่วัดอุณหภูมินะครับ จะอยู่ในช่องของคอยเย็นนะครับ จะไม่ได้แปะที่ตัวคอยเย็นโดยตรงนะครับ เลยทำให้อุณหภูมิเนี่ยค่อนข้างที่จะลงช้านะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะเร่งความเร็วให้ดูนะครับ ว่าอุณหภูมิสุดท้ายจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ มาลุ้นกันนะครับ ก็จบกันไปนะครับกับงานซ่อม Air Dryer ยี่ห้อ elgi นะครับ ตัวนี้ก็มีเข้ามาเปลี่ยนหน้าจอแล้วก็ใส่ PressureSwitch เพิ่มเติมนะครับ ตัวนี้เสร็จเรียบร้อยครับ เตรียมพร้อมส่งกลับคืนลูกค้าได้แล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็กดติดตามกันไว้นะครับ วันนี้มีเรื่องมาแชร์เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ